สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ The Hag ในเกม Dead by Daylight กัน คือป้าแกเป็นแม่มดฮะ เป็นแม่มดบ้านๆ skill ของเขาจะเป็นการวางกับดัก และถ้าเกิดว่าใครมาเหยียบกับดักของเรา มันจะตุ้งแช่ครับ ก็คือว่าจะมีร่างโคลนกระโดดขึ้นมา jump scare เซอร์ แล้วตัวเราก็จะสามารถ warp ไปที่ร่างโคลนได้ด้วย ส่วนตัว perk ที่ผมเอามาวันนี้ก็จะเป็นสายกระทืบเครื่องครับ กระทืบหนึ่งครั้งได้ถึงสี่ perk เลย ตัวแรกก็การกดขี่ หลังจากกระทืบเครื่องไปแล้วเครื่องปั่นไฟที่ปั่นได้มากที่สุด สาม เครื่องก็จะระเบิดเหมือนกันฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเซอร์ปั่นเครื่องอยู่ เขาจะเจอกับเช็คยากแทน ก็ต้องลุ้นไปครับให้เขากดพลาด เพราะว่าถ้าพลาดก็จะระเบิดเหมือนกัน อีกตัวก็ระเบิดปะทุ ตัวนี้พอกระทืบเครื่องแล้วจะเป็นการ mark เครื่องเป็นสีเหลืองเอาไว้ครับ สามารถกระทืบเอาไว้ได้หลาย ๆ เครื่องได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าเราทำเซอร์ล้มได้ เครื่องทุกเครื่องที่เรา mark ไว้ก็จะระเบิดทันที ลดความคืบหน้าไป สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ แถมถ้าเกิดว่ามีเซอร์ปั่นอยู่ เราจะเห็นออร่าเขาด้วย สิบสอง วิ ต่อมาก็รอยทรมาน ตัวนี้ค่อนข้างปวดและช่วยเราได้เยอะเลย หลังจากที่กระทืบเครื่องไปแล้ว เราจะเดินปิดไฟตลอดเวลาครับ หรือไม่มีเสียงหัวใจนั่นเอง แต่ว่าเซอร์จะเห็นเครื่องนี้ที่เรากระทืบเป็นสีเหลืองนะ ถ้าเกิดว่าเขามาแตะเมื่อไหร่ เอฟเฟกต์ไม่รู้ตัวของเราก็จะหายไปทันที ผมก็เลยเอา perk นี้มา combo ครับ อุ้มมือมังกร ถ้าเกิดว่าเขามาแตะเครื่องภายใน สามสิบ วิหลังจากที่เรากระทืบ เขาจะกรี๊ดครับ แล้วก็ติดสถานะปลดกำบังเป็นเวลา หกสิบ วินาที ต้องบอกเลยว่าใครคิดจะมาแก้ perk เรา โดนเราตีทีเดียวล้มแน่นอนฮะ ในส่วนของ add-on ผมจะเอาหัวใจของคุณยายไป ตอนที่กับดักของเราทำงาน หัวใจของเราจะย้ายไปที่ร่างกับดักครับ แล้วก็กระจายเสียงหัวใจเป็นระยะ สิบหก เมตร แล้วในจังหวะนั้นเสียงหัวใจของเราก็จะเหลือ ศูนย์ เมตรฮะ มันก็คล้ายๆกับสถานะไม่รู้ตัวเนาะ ส่วนอีกตัวก็จะทำให้เราวางกับดักไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคฮะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปลุยกับป้ากัน ไปครับ ได้เป็นด่านลังกาฮะ เหมือนป้าแกจะลำบากนะ คือกับดักมันมองเห็นง่ายไงทุกคน เนี่ย มันสว่างไปเนาะด่านเนี้ย ต้องเรียกป้าหรือยาย <laughs> skill ส่วนใหญ่บอกคุณยายนะ ไม่น่าจะเรียกป้า เห็นขีดขีดเขียนเขียนแบบนี้เป็นแม่มดนะทุกคน มันต่างจากพ่อมดที่มีอยู่เลยเนาะตอนนี้ เอ้า มีคนเรียกแล้ว ไปหาเลยทุกคน โอ้โห ดังเลย ดังเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้ จะเสร็จแล้ว เออ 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 คอมโบคอมจอย เกือบ <laughs> เกือบ โอ้โห ปั่นไวมาก เรายังวางกับดักไม่ถึงไหนเลยอ่ะ อ่า มี standby เนาะ ปึ๊บ หนึ่งแผลไปครับ น้องลาล่า อาขีดไว้ก่อน เราไม่ควรไล่นะ เล่น เล่น เล่นป้า เอาป้าอีกแล้ว ต้องเรียกคุณยาย เล่นคุณยายนี่คือแบบไม่ควรไล่นะ เนี่ย ขีดๆไปครับ ให้เขามาเหยียบเอง ถ้าเกิดไปไล่นี่คือแย่แน่นอน มันไม่ทันอ่ะ เนี่ยเนี่ยดูดิ ดูดิ โอ้โห ไม่ทันนะ เจริญพร มีไฟฉายหนืดด้วย คือคุณยายเขาเดินช้าครับทุกคน อ้าว มาช่วยแล้ว ขอบคุณครับ ไม่บังให้เพื่อนเลยเหรอ ติดไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ อีกหนึ่งเครื่อง ยังไม่ทันไล่ใครดีเลยเนี่ย เอาขีดไปทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขีดใหม่ ต- ตรงนี้เนาะ โอเค วนไหมล่ะ เอาวนทุกคน วนก็โดนเลย ถูกต้องฮะ <laughs> สงสัยรู้แล้วฮะว่าเดินไปตรงนู้นก็โดน ตรงนี้ก็โดน คือเอาจริงๆอ่ะ ถ้า ถ้าได้จุกกับคุณยายเขาเนี่ยนะ เราก็แค่ฉีกออกตอนที่ขีด แค่นี้เอง เห็นเขาก้มขีดก็ฉีกออก แค่นั้นเลย ยิ่งมีเพื่อนด้วย นี่เพื่อนตามลบรอยให้ นี่คือสบายมากฮะ จุกตัวนี้ แล้วไปไหนก่อน ยังไม่ฮิวด้วย เฮ้ย มีรอย มีรอย แต่ขอเช็คก่อนฮะ ก็ยังไม่มาปั่น หรือเขาจะปั่นในปราสาทเนาะ อ่ะ มีเสียงครับ ถูกต้อง เฮ้ย เรียบร้อย แบบนี้เรียบร้อยทุกคน กระทืบไว้ก่อน แล้วใครเหยียบอะไร เอา อ้าว กลับมาเจอกันแล้วฮะ เอาเฟสสองดีกว่าทุกคน เราอย่าไปบ้าจี้ รีบตัดได้ออกก็เอาออก ขอบคุณครับ โคตรเทพเลย ไอ้ไม้คู่เนี่ย เฮ้ย อุ๊ย โดนเฉยเลย โอ้ ปลายเล็บฮะ เมื่อกี้คิดว่าไม่โดนแล้วนะ เอาเป็นเราก็ได้ทุกคน เฮ้ย ฮึบ เอ้า ทีเดียวล้มเฉย โอ้ แปลว่าเมื่อกี้มาแตะเครื่องเฉยๆครับ ยังไม่ทันปั่นดี เอ้า เอาแกะวิ่งมาเสิร์ฟ โอ้โห แต่ละคน สงสัยรักยายมากฮะ วิ่ง วิ่งมาเสิร์ฟกันหมดเลย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อื้อหือ เกือบ เกือบบอดเฉยเลย โอ้โห ส่องจากข้างล่างมาฮะ อันนี้สถานะไม่รู้ตัวเรายังทำงานอยู่นะ แปลว่าเขา เขาไม่ใช่แค่แตะทุกคน เขาต้องปั่นเครื่องไปสักนิดนึง perk ถึงจะหายครับ แต่เขาติด perk ไอ้นี่ไปก่อนไง อุ้มมือมังกร เราเลยตีทีเดียวล้มเนาะ หวังว่าจะไม่มีแทงหลัง ฮึบ สวยครับ ไม่มี balance ด้วยแหละ แล้วก็ยังไม่มีคนมาช่วย ถ้ายังไม่มีเราอยู่แถวนี้ก่อนทุกคน ให้เขานอนก่อน เพื่อความไม่ประมาท ให้เขานอนสักหนึ่งนาที เนาะ แทงหลังมัน cooldown หนึ่งนาที แต่เจ็บหนึ่งนะ ยากหน่อย อ้าว ฮิวเสร็จแล้ว เฮ้ย มา ถูกต้องฮะ น้องมิเคล่า แปลว่าแอบฮิวหลังปราสาท สวย หันหลังทุกคน เดี๋ยวเขาส่องตาเอา ดูดิ อ่า ส่องตาไม่ได้ส่องหูครับ ลุกขึ้นมาแวว อีกคนที่มาช่วยล่ะ เป็นไม่ได้ก็อยากเจอน้องเอด้าทุกคน อ้าว คนนี้ก็ได้ เมื่อกี้อุ้มแล้วเนาะ เอา เอาหลุด หลุด บล็อกยังไง <laughs> บล็อกยังไง หลุดเฉยเลยเนาะเรา ป้าแกพลิ้วฮะ ดั่งสายน้ำ โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อย สามคนน่าจะเล่นง่ายกว่าเดิมเนาะ เงียบกริบเลยอ่ะ คือไม่เอาแล้ว <laughs> จริงๆด่านนี้เรา เราเสียเปรียบมากเลยนะ คือกับดัก กับดักของเราก็เห็นง่าย แล้วด่านมันใหญ่ไม้ก็เยอะ ป้าแกไม่ค่อยไหวหรอก อันนี้เราฟลุกฮะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ยังอยู่เครื่องเดิมเนาะ มีสปรินท์ทุกคน อ่ะ เหมือนเดิม เคาะเอาไว้ เคาะหนึ่งได้ถึงสี่ เวลาทำล้มก็ได้ระเบิดประทุด้วยนะ คือมันแอบสะดวกฮะ เปิร์กเล่นง่ายดี แบบนี้โดนทุกคน เลี้ยวไหม ถ้าเลี้ยวโดน ถูกต้องฮะ <laughs> ออกซ้ายไป เอาขวา ไม่ใช่ขวาตรง เดี๋ยวนี้มั่วๆแล้วผมพูดผิดพูดถูก ฮึบ เรียบร้อยเนาะ อันนี้น้อง น้องเฟสสองยัง ผมจำไม่ได้ จำได้ว่าพยายามจะไล่เขาเนี่ยแหละ ไปยังเอ่ย อ้าว เพิ่งเข้าเฟสสองฮะ แปลว่า อ๋อ ผมเปลี่ยนใจไปไล่น้องลาล่าก่อน เฮ้ย ขยันเหยียบเหลือเกินเนาะ แต่ก็ อึ๊บ ขอบคุณครับ อ้าว ใครอีกคนแล้ว ขยันเหยียบ <laughs> โอ้โห รักเลยตีนี้ผม อ่ะ แล้วผมจะว้าวทำไม อ้าว วนไม่เอ่ย ไม่วนฮะ อ่ะ เล่นเป็น เล่นเป็น ถูกต้องฮะ เนี่ยฮะ ถ้าเราขีดเขาต้องฉีก ถูกต้องลูก มันจะแย่ตรงไม่มีคนลบรอยนี่แหละ แต่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เวลาเจอตี้แบบเป็นเป็นงานนะ เรา เราตามแค่นี้เครื่องก็ติดแล้วทุกคน แบบนี้ไม่ work วนไหมอะ สี่แถว เฮ้ย เล่นว่ะ โดนนะเนี่ย เฮ้ย ไม่พับ ไม่พับเฉย โอ้โห งานดีฮะ แต่พลาดไปนิดนึง เราเดินปิดไฟไง มัน เขาเลยมองยาก เราเดินตรงๆได้เลยฮะ แค่ว่ายึกยักนิดนึง เขาก็หลงละ โอเค อันนี้ไปแตะเครื่องหลังปราสาทเนาะ ชัวร์ เพราะว่าไฟมันดับไป เฮ้ย มาไวเกิน เอาตายเลยทุกคน มีเสียงก็คือกระหอบ สวัสดีครับ อึ๊บ หมับเข้าให้ เอ้ย เขาไม่ยอมช่วย เขากลัวทุกคน คือแบบเราโดดไปแล้วมันมีเสียงหัวใจตามไปด้วยไง เขาน่าจะแบบคิดว่าเรา เรามาแล้วอะ ก็เลยไม่ยอมอุ้ม จะเอ๋ <laughs> อันนี้ไปหวานยัง เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่มีใครช่วย โอ้โห น้องเอด้าใจร้าย นั่น สตาร์ทโชว์ไปทีนึง แบบนี้ง่ายเลยเนาะทุกคน วิ่งไปทางไหนเอ่ย แล้วน้องเจ็บด้วย หาไม่ยากทุกคน ไม่มีรอยเท้า เอ้ย เอาว่ะ เอาอะไรมาลูก รอยเท้าไม่มี อ๋อ เดิน เดิน เขาเดิน เลยไม่มีรอยเท้าครับ มีแต่รอยเลือด เอาเว้ย ขีดไว้ก่อนทุกคน อ่า ฉีก ถูกต้องลูก ข้างหน้ามีกับดัก เฮ้ย เสียงหลุม ยืนแอคโชว์เลยหน้าหลุม
Good job.
ปึ๊บ อ้าว โอ้ หลอกทำไมเนาะ หลังเหลืองเขาไม่มองเลยนี่หว่า โอเค เรียบร้อยฮะ ขอกินตับสาวๆหน่อยเนาะ เผื่อคุณป้าแกจะ เอ้ย คุณยาย เผื่อคุณยายจะเป็นสาวบ้าง โรงเรียนประถมได้เล่นแบบนี้ได้เล่นทุกคน กับดักมองยากอยู่ เอาขีดเหมือนเดิมฮะ เห็นไหม นี่พื้นดำๆแบบนี้มองยาก เอาวางไป เฮ้ย เจอเฉย พับเลยเนาะ ขอบคุณครับ เป็นน้องลาล่าครับคนแรก กำลังวางเพลินๆ เอาขีดไป <laughs> ตีทิ้งตีขว้าง จริงๆถ้าเล่นแบบนี้ต้องเอาหัวหมูมาทุกคน อ้าว จนได้ฮะ เหมือนเดิมเลย ไม่เข็ดผม ชอบวางไปเรื่อย เครื่องติดไปแล้วไง อันนี้สองคนเนาะ แยกเป็นสองทาง อ่ะ ขีดไว้ เผื่อใครโดด เป็นไง เรา เรามีแบบแผน <laughs> โดดลงมาก็ตุ้งแช่ กับดักทำงาน โอ้โห ไกลเลยฮะ คิดว่าให้เขาตกใจเล่นแล้วกันเนาะ เฮ้ย มีเสียง มีเสียง คนเจ็บ ชัวร์น้องลาล่า อ้าว มีสองคน เฮ้ย มือลั่น โอ้โห มี balance ไม่น่ามาเลย มือลั่นฮะ อะไรที่ไหนเนี่ย เอ้า เมื่อกี้ผมเห็นกับดักตรงบันไดทำงาน กะจะว้าไปตรงบันไดซะหน่อยครับ โอเค ได้แผลชัวร์ทุกคน อึ๊บ โอเคฮะ หนึ่งแผลน้องเซเบอร์ แหม ป้าหลายใจเหลือเกิน เดี๋ยวกลับไปดูเครื่องฮะ ผมว่าผมได้ยินเสียงคนแตะเครื่อง เพราะ perk ของเราหายไปด้วยเนี่ย แต่ดูแล้วเขาคงวิ่งแจ้นไปแล้วฮะ ไม่อยู่หรอก ใครจะไปอยู่ให้เราตี เฮ้ย แต่ว่าอยู่มอง เป็นเราหรือเปล่าที่แตะ เอาดี ขอทีเดียวลูก โอ้โห น้องมีไลท์ แล้วผมมาทำไมเนี่ย ตรงเนี้ย <laughs> โอ้โห มือลั่นเก่ง โอเคได้ฮะ สวย เสียงตุ้งแช่ทีไรมือชอบลั่นทุกที เอ้า โอ้โห มี body block ซะด้วย Family เนาะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ทันได้ไง ปกติถ้าแบบเราตุ้งแช่แล้วทันตลอดนะ เอ้า พังไปฮะ หลายใจเหลือเกินป้า จ๊ะเอ๋ <laughs> แล้วเหมือนขยันเรียกขยันเหยียบ โอเค งงกับตัวเอง ได้แขวนสักทีเนาะทุกคน สองเครื่องหนึ่งแขวนฮะ คือแบบปกติเวลา เวลากับดักเราทำงานนะ เราสามารถวาร์ปไปได้เลยนะ เพื่อ เพื่อที่จะตี ตีฟรีอะ แต่นี่เหมือนเขาวิ่ง วิ่งอยู่ไง ก็เลยไม่ได้ตี เอา โอ้โห ปั่นเพลินไปเนาะ ออกไปหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ขีดไว้ทุกคน เฮ้ย เหมือนไม่กลัวกันเลย หมาบเข้าให้ เฮ้ย มีคนแตะเครื่อง โดนสิครับ <laughs> แหม แอบอยู่แถวนี้ก็ไม่บอกเนาะ ไอ้พวกนี้ไม่กลัวกันเลย แต่ก็ยังดีฮะ เรา เราได้ฟรีอยู่ ไง เริ่มวาวุ่นแล้ว พอแขวนหนึ่งคนเริ่มวาวุ่นแล้วดิ โอ้โห อยู่กันครบเลยฮะ พร้อมหน้าพร้อมตา มาด้วยกันหรือเปล่า รีโคบพร้อมกัน เคยเจอกันอย่างเราอะ หมับเข้าให้ <laughs> เหยียบไหมเนี่ยข้างหน้า เอ้ย เหยียบ ขอบคุณครับ ฮึบ ถูกต้อง แขวนเลย ว้าวุ่นเลยทีนี้ทุกคน คือตอนนี้เรา เรามีสถานะไม่รู้ตัวติดอยู่ด้วยนะ เขาต้องมาแตะเครื่องครับ แอบยากหน่อย เครื่องอยู่ในบ้าน เอ้ย เครื่องอยู่ในห้อง ขีดไว้ทุกคน ป้าแกสายเฝ้าอยู่แล้ว ไปเดินไล่แล้วป้าลำบาก อันนี้ไม่ยอมไปไหนนะ เพิ่งลงมาจากตะขอ เป็นขาแมงมุมด้วย อาจจะมีแทงหลังทุกคน อย่าไปบ้าจี้ตาม นี่ไง เดินมาเหยียบโชว์ หมับเขาให้ งั้นนอนตรงนี้แหละลูก เฮ้ย เสียงคนปั่นนะเนี่ย แล้วใครเหยียบ เป็นน้องเซเบอร์ครับ พับเลยลูก บ้าบอ แข่งไปไหน อ่ะ ขีดไว้ครับ วาวุ่นแล้วทีนี้ มีคนมาแตะไหม อ๋อ ยังนอนเปื่อยอยู่ฮะ เอ้ย เอาตกใจตัวเอง <laughs> ไอ้นี่ โอ้โห นั่นออกเลย
Hey, disconnected.
โอ้ ตกใจร่างโคลนตัวเองฮะ ไม่คิดว่ามีคนวิ่งมา เออ ทำร้ายกันได้ลงคอ <laughs> เอา ไปเลยดีกว่า อุ้มสักหน่อยเนาะ เฮ้ย มีเสียงคนวิ่งข้างล่าง วางเลย จ๊ะเอ๋ หมับเข้าให้ เอ้ย แบบนี้เรียบร้อยดิ ปิดตายทุกคน นี่ขีดไว้เลยหัวมุม เดินไปเลยลูก เดินไปไม่ถึงฮะ เอา จบอย่างนี้ได้ไงเนาะ งงเลยผม <laughs> คือพอแขวนคนได้คนหนึ่งแล้วเราเฝ้านี่คือว้าวุ่นเลย ไปกันไม่เป็นเลย แต่มันก็ยากจริงทุกคนมันเป็นหัวมุมไง แล้วป้าแกก็เฝ้าโหดจริง โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ